สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 มานำเสนอครับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่รัก มีเรื่องสงสัย อยากถามนายพฤหัสต่ออุดม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นความรู้เล็กน้อย ขณะนี้แบมตะวันเป็นคนป่วยของโรงพยาบาลอยู่ในฐานะอะไรหรือครับ ในฐานะผู้ต้องขังที่กรมราชทัณฑ์ส่งตัวมารักษาตามคำร้องของแบมตะวัน หรือในฐานะคนป่วยทั่วไปที่อยู่รับการรักษาเอง ที่ถามเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะจำได้ว่าศาลอนุญาตให้ออกหมายปล่อยแบมตะวันไปแล้วเป็นเวลา1 เดือนเมื่อจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ตามคำร้องของผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เองที่ว่า โรงพยาบาลเห็นว่าจำเลยอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะแก่การควบคุมตัวระหว่างพิจารณาและสุขภาพร่างกายอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างยิ่ง จึงขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนหมายขังและให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีโดยไม่มีเงื่อนไข ตามหลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในเรื่องการสันนิษฐานจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาและหลักการการควบคุมผู้ต้องหาหรือจำเลยให้ทำได้เท่าที่จำเป็นเพื่อไม่ให้มีการหลบหนี ซึ่งจะทำให้การรักษาตัวและการฟื้นฟูร่างกายของจำเลยทำได้สะดวกและงดเงื่อนไขที่อาจจะเป็นอันตรายแก่ชีวิต แหม อ่านแล้วคนเขียนแถลงการเนี่ย ผมว่าไปเป็นศาลหรือเป็นทนายดีกว่านะ เพราะอ่านแล้วดีกรีหมอความมากกว่าดีกรีหมอรักษาคนไข้ แต่ศาลท่านก็อนุญาตให้ตามที่ผอ.พฤหัสร้องขอไปแล้ว พูดตามประษาชาวบ้านก็คือ ตั้งแต่ 7 กุมภาพันธ์แบมตะวันได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระไม่ได้เป็นผู้ต้องขังแล้ว นั่นคือการจะกินไม่กินข้าวเป็นสิทธิเสรีภาพของแบมตะวันเอง ว่าจะกินหรือไม่กินไม่เกี่ยวกับศาลเลย และการนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือไม่นอนกลับไปนอนบ้านหรือจะไปนอนไปนั่งที่ไหนนั่นก็เป็นเรื่องของแบมตะวัน อิสระชนคนรุ่นใหม่เลือกได้ตามใจชอบ ประเด็นที่ทำให้สงสัย อยากถามท่านผอ.พฤหัสคือ มีเหตุผลใดที่โรงพยาบาลยังต้องแถลงการเกี่ยวกับแบมตะวัน ว่าจะกินข้าวกินน้ำหรือไม่กินอยู่จนถึงขณะนี้ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้ป่วยทั่วไปไม่ใช่หรือ หรือทั้งสองคนนี้สร้างคุณูปการยิ่งใหญ่มีความหมายต่อประเทศชาติจนประชาชนเฝ้าติดตามถามไถ่ทุกระยะ ถึงขั้นโรงพยาบาลจำเป็นต้องแถลงการให้ทราบ แม้กระทั่งว่ามีลมในช่องท้องหรือไม่มี แต่ขอติงนิด โรงพยาบาลยังขาดรายละเอียดนะ ที่ไม่บอกในแถลงการด้วยว่า แบมตะวันผายลมวันละกี่ครั้ง ผมเห็นโรงพยาบาลแถลงการถี่ยิบเป็นฉบับที่ 9 แล้วมั้งเมื่อ 9 กุมภาพันธ์ว่า คุณทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน ยังคงไม่รับประทานอาหารแต่จิบน้ำตื่นรู้ตัวดีโต้ตอบได้อ่อนเพลียปากแห้ง ไม่กินอาหารแต่จิบน้ำยังมีเลือดออกตามไรฟัน ไม่มีเลือดออกผิดปกติหรือจุดจ้ำเลือดออกที่บริเวณอื่น มีลมในช่องท้องนอนไม่หลับ เนื่องจากปวดหลอดเลือดดำส่วนปลายจากการให้สารน้ำที่แขนทั้งสองข้าง ขยับแขนลำบากรู้สึกว่าการคิดและความจำปกติ การตอบสนองทางอารมณ์เหมาะสมกับเรื่องราวที่พูดคุย สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยังคงได้รับสารน้ำและแร่ธาตุวิตามินเพื่อประคับประคองภาวะขาดน้ำและสารอาหาร คุณอรวรรณผู้พงษ์หรือแบม ยังคงไม่รับประทานอาหารแต่จิบน้ำตื่นรู้ตัวดีโต้ตอบได้อ่อนเพลียปากแห้ง ไม่กินอาหารแต่จิบน้ำ มีเลือดออกตามไรฟันไม่มีเลือดออกผิดปกติหรือจุดจ้ำเลือดออกที่บริเวณอื่น เหนื่อยเวลาเดินมีลมในช่องท้องปวดหลอดเลือดดำส่วนปลายจากการให้สารน้ำที่แขนทั้งสองข้าง หลับเป็นพักๆรู้สึกว่าการคิดและความจำปกติ การตอบสนองทางอารมณ์เหมาะสมกับเรื่องราวที่พูดคุย สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยังคงได้รับสารน้ำและแร่ธาตุวิตามินเพื่อประคับประคองภาวะขาดน้ำและสารอาหารกรรมการแพทย์ที่ร่วมดูแลยังคงเฝ้าระวังความเสี่ยงต่อการเกิดกลุ่มอาการหลังการได้รับสารอาหารหลังจากอดอาหารอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ ได้รับการอนุญาตเผยแพร่ข้อมูลจากผู้ป่วยแล้ว ท่านผอ.พฤหัสครับ คนป่วยที่โรงพยาบาลมีกี่รายไม่ทราบท่านรู้ไหม ว่าการให้ความสำคัญกับอาการป่วยแค่2คน โดยละเลยความสำคัญผู้ป่วยรายอื่นเช่นนี้ เท่ากับสร้างความเหลื่อมล้ำกดทับคนป่วยรายอื่นเขานะ ทำไมเจาะจงถามเฉพาะแบมตะวันเท่านั้นว่าอยากเผยแพร่ข้อมูลการป่วยไหม ทำไมไม่ไปถามคนป่วยคนอื่นๆดูบ้างละว่า อยากให้เผยแพร่แบบแบมตะวันบ้างหรือเปล่า เพราะอาจมีคนป่วยที่ไม่อยากกินข้าวอยากโพลธนาเชิงปลุกระดมให้เป็นประเด็นสังคมต้องการให้แถลงการให้เขาบ้างก็ได้ หรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์จะมีแถลงการให้เฉพาะคนป่วยสมมุติฐานโรคชังชาติชังสถาบันเท่านั้น ท่านผอ.พฤหัสช่วยอธิบายหน่อยสิ ไหนๆธรรมศาสตร์ก็เจ้าของสโลแกนเป็นคนต้องทัดเทียมกันอยู่แล้ว แต่กรณีนี้ทำไมมันจึงไม่ทัดเทียมกันเลย กระทั่งในคำแถลงการที่ใช้เรียกแบมตะวัน คนอื่นใช้นายนางสาว แต่กับแบมตะวันเดาะคุณนำหน้าคุณทานตะวันตัวตุลานนท์ตะวัน คุณอรวรรณผู้พงษ์แบม นี่กรณีสังเกตพฤติกรรมทางสังคมนะ พูดถึงกรณีหน้าที่ของโรงพยาบาลหน้าที่ของแพทย์ แบมตะวันไม่ได้ป่วยเป็นโรคมารับการรักษา หากแต่แบมตะวันอดข้าวอดน้ำกดดันศาลให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาคดีตามมาตรา 112 และ 116 และกดดันเรียกร้องให้ทุกพรรคการเมืองแก้กฎหมายให้ยกเลิกมาตรา 112 และ 116 พูดชัดๆคือแบมตะวันเป็นพรีเซนเตอร์ขบวนการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช้วิธีการอดข้าวอดน้ำอยู่ในคุก ทั้งที่ศาลอนุญาตให้ประกันแต่ไม่ยอมรับการประกัน ก็หวังใช้การอดข้าวในคุกนั้นเร้าจุดสนใจเพื่อปลุกประเด็นคนรุ่นใหม่ต้องการเปลี่ยนแปลงให้แรงขึ้น แรงขึ้นเพื่ออะไร เพื่อให้คนรุ่นใหม่ต้องเลือกพรรคคนรุ่นใหม่เพื่อไปสู่เป้าหมายล้มสถาบันสถาปนาระบบสาธารณรัฐขึ้นแทน แต่ปรากฏว่ามุกแป๊ก จนธนาธรปิยบุตรพิธาตัวตึง3นิ้วต้องออกมาเป่าตูดขบวนการนอกคุกสมทบแต่ก็เหี่ยวอีก ชาวบ้านบอกการอดข้าวเป็นสิทธิเสรีภาพของแบมตะวันเขา อย่าใช้สิทธิเสรีภาพของเราไปกดทับเขามันจะไม่เป็นประชาธิปไตย ฉะนั้นอยากอดเชิญอดอยากกินเชิญกิน ประชาธิปไตยจงเจริญมันง่ายๆเช่นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เมื่อโรงพยาบาลยกวิชากฎหมายสอนศาลให้เพิกถอนหมายขังปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อการรักษาที่มีอิสระคล่องตัว ศาลท่านก็เมตตาอนุญาตตามนั้น ก็เมื่อเพิกถอนหมายขังแล้วปล่อยตัวแล้วมีอิสระคล่องตัวในการรักษาแล้วมันจึงเป็นหน้าที่ของแพทย์ ทั้งด้านการรักษาและทั้งด้านจริยธรรมสำนึกแพทย์ไม่ใช่หรือว่า ต้องรักษาตามขั้นตอนอย่างไร วิธีการรูปแบบไหนให้คนป่วยมีอาการดีขึ้นและหายป่วยกลับเป็นปกติโดยเร็ว ไม่ใช่จะต้องประจีประจ๋อตามใจคนป่วยแล้วถามคนป่วยว่าคณะแพทย์จะเอาเรื่องที่คนป่วยไม่กินข้าวไปแถลงนะ แล้วทำเป็นห่วงใยอาการแถลงด้วยสมประโยชน์ที่ซ่อนเร้นกันแทบไม่เว้นแต่ละวัน ก็รู้หรอกนะไอ้แบบนี้มันมนต์ดำเพื่อการหาเสียงหาคะแนนของพรรคไหนไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ ฉะนั้น ผู้บริหารบางคนม้วนหางไว้บ้างก็ดีอย่าทำให้ชื่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์และคำว่าคณะแพทย์ ที่สังคมชนนับถือศรัทธาต้องแปดเปื้อนมัวหมองไปเพราะพวกหมกมุ่นการเมืองล้มสถาบันตะบันไปนักเลย สิ่งที่เชื่อมักคู่กับคำว่างมงาย แต่สิ่งที่ใช่จะคู่กับคำว่าสติปัญญา แบมตะวันความบริสุทธิ์ทางศรัทธาคนวัยหนุ่มสาวจึงคุคลั่งในความเชื่อ บทบาทสองเธอวันนี้ให้ถือเป็นประสบการณ์วัยชีวิตขอจงรักษาบริสุทธิ์ศรัทธาที่มุ่งมั่นนั้นเอาไว้ แล้วประสบการณ์นั่นแหละวันหนึ่ง จะนำสองเธอไปพบสิ่งที่ใช่ วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ